ครับรถบัส อีกคันหนึ่งของเรา วันนี้มารับ น้องๆทีมงานขวัญใจแฟนๆนะครับ คันใหญ่เลยนะครับวันนี้ ใหญ่กว่าทุกรอบ วันนี้คันใหญ่กว่าทุกรอบนะครับ อืม นี่เลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ด้านบนนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรถ บัส รถพัดลมอันนี้เพิ่งมาจากเข้าค่ายลูกเสือ ของโรงเรียนนะครับก็ รับมามารับเลยมารับเด็กๆเลย เพราะว่ารถ แม่เอาขึ้นข้างหน้า เอาขึ้นข้างหน้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะแค่กันนี้ยกว่าไร สวัสดีค่ะ
อันนี้รถพัดลมของเราแต่รถคันใหญ่เนาะ
คันใหญ่ค่ะ
อืม มีจอด้วยมีอะไรด้วย มา เป็นไหนเพิ่มโอ๊ย วืบนี่นะครับเป็นรถบัสของเรา ทางก็จะแคบๆหน่อย รถพัดลมนะครับ เดินไปแล้ว นี่ครับ รถกำลังจะออก มาดูรถอาจารย์นักดนตรีครับ รถอาจารย์นักดนตรีอยู่ข้างหน้าอันนี้รถบัสเรากำลังจะออก นี่นะครับ อันนี้เป็นรถพัดลมนะครับคันใหญ่ นู่นขึ้น
สวัสดีครับ
ขึ้นข้างหน้า ครับ กำลังจะเดินทางนะครับ เจอกันที่อุดรธานีบ้านหนองลีหูตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ ตอนนี้เวทีก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ
นะครับถือว่าเป็นน้องใหม่แก่ใจในรุ่นครับพี่น้องนะครับที่นำ คำติชมของพี่ของน้องพี่น้องชาวอุดรเท่าในหลานนำไปพัฒนานะครับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อน้อมรับไปนะครับหัวหน้าแม่จักรพันธ์พร้อมด้วยไอ้ไส้คุณพี่นนท์ชัยนันท์นะครับผมด้วยทีมงานทุกๆชีวิตขออนุญาตพี่น้องทุกทุกท่านฝากเป็นลูกเป็นหลานอีกจากทีมงานหนึ่งพี่น้องชาวอุดรธานีถือว่าเป็นเบื้องหมอลองหมอลำของคุณแม่นกน้อยวรพรเนาะไอ้เนาะนะครับเอาวันนี้ขออนุญาตส่งท้ายเต้ยน้ำกันนะพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ เอาบอลแรกบอลแรกบอล